ผสานเจ้าตัวละครโซนิกระดับ เอส เอส อาร์ ของเรานั่นเองนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ไอ ซี ยู ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผม ไอ ซี ยู อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเซิร์ฟหกสามหกนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาผสานเจ้าตัวละครโซนิกระดับ เอส เอส อาร์ ของเรานั่นเองนะครับ ไปเลย มาแล้วครับโซนิก เอส เอส อาร์ ลงทีมครับ อืม เรียบร้อย แล้วก็นำเดี๋ยวนึงเราเสียงกันครับ แทนเจ้าจะราชาใต้ดินไปเลยครับ แล้วก็เอามาไว้ข้างหน้าปุ๊บ อย่างนี้เลย ก็ได้เวลาย่อยราชาใต้ดินทิ้ง ลาก่อนอีหนู คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยปึ๊บ เดี๋ยวแฟต เอส เอส อาร์ ก็น่าจะมานะครับ กดอัพไปเลยครับอ๋อ เพิ่มขึ้นมา มาอีกครับ ขึ้นกรอบฟ้าแล้ว วันนี้น่าจะขึ้นกรอบม่วงไม่ได้นะ โซนิก เอส เอส อาร์ เพราะว่าเราเพิ่งทำวัคซีนแมนไป เป็นตัวที่สองนะ เมื่อวานนี้ทำเจ้าไอ้ไอ้พ่อหนุ่มจากกลของเราไปนะ ก็น่าจะขึ้นไม่ได้ นั่นแหละ อัพดาวครับจังหวะนี้ หนึ่งดาว สองดาวไป สามดาวได้ โอเค สามดาว สี่ดาว ไอ้สี่ไม่ใช่สี่ดาวสิ กำลังอัพปึ๊บปึ๊บไป เออเราทำไมไม่ไม่อัพวัคซีนวะ ลืมอัพวัคซีนนะ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれた
ฮึบปึ๊บ
ワクチンマンだ。
เออ ลืมอัพวัคซีน เป็นไปได้ เหลือเชื่อ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれワクチンマンだ。
ไปอัพวัคซีนกันดีกว่าครับทุกคน แต่ก็ขาดเศษอยู่อีกนิดนึง นี่ไม่ขาดสิ ครบปะ ครบแหละ อุ้ยแต่มันของไม่พอไง อันนี้ไม่พอ โอเค ค่อยหาเพิ่มนะ ปึ๊บได้ตัวมีหนึ่งใบได้ เอ็น อาร์ มา ผมได้สุ่มได้โจซีไหม ผมสุ่มได้โจซีเมื่อเช้านี้ อันนี้คนไทยนะ เด็กในช่องเราเองครับ ก็มีหมาพาบ้านแมนนะ เราจะไปตบกันเลยดีกว่า มาละ วัคซีนแมน โซนิกเปิดไว้ก่อนครับ ซับไปที่เจนอสของเขา วัคซีนแมนปาดมาหายทั้งทีมว่ะ ยังไม่หายทั้งทีมแล้วเหลือหมาเฝ้าบ้านแมน ระเบิดปืนจากกลไหมครับ ยิงตุ้ม ยังไม่ตายครับ ติดไม่ย่อท้อปะ หมาฟ้าแมนบล็อกลูกไฟมาครับ ไหนไม่มีลูกไฟให้บล็อกนะ <laughs> ก็ตีธรรมดาไปเรียบร้อย ลงไปคุยกับรากม่วง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อันดับ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
ก็ของม่วงเราก็มีมา สองชิ้นแล้ว ไอ้สามชิ้น สี่ชิ้นเนี่ยเห็นแล้ว
この俺にでかい態度さえ。
เดี๋ยวใส่ ย้ายของก่อนครับ โอเค
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
ปึ๊บ อ่ากางเกงเอาตัวไหนดีอะ เอาตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ โจมตีครบเซต เรียบร้อย อัพดีไป
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เอาไปด้วยแหละต้องต้องเอาไปตีบอสนะ
見逃してやってもよかったんだがな。
อ่า ด่านนี้เหรอ
私は人間どもが
อันนี้เราอัพวัคซีนไปสี่สิบแล้ว เราก็ต้องอัพมาโซนิกใช่ไหม
戦う前から負けていた。
โอเค
何度や
ต้องอัพไออาวุธวัคซีนให้เป็นไอสองดาวก่อนนะ เอามาลงนี่กัน ฮีโร่เอพิซาต้องไปเปิดเวลสี่สิบสี่นะ ลงหาฟาร์มเศษกับ
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
โบลอสเหรอ ไอเซิร์ฟนี้ไม่ได้แจกเป็นโบลอสนะ
全宇宙の覇者ボロスというもの。
แจกเป็นเกริวนะปะนี้เอ๊ะ เออเกริวนั่นแหละ เออถูกแล้ว เซิร์ฟนี้แจกเป็นเกริวนะทุกคน มันแปลกแหวกแนวมากครับ ไม่ไม่เหมือนไอเซิร์ฟเวอร์สี่ของเราเลย คือแบบเซิร์ฟนี้คือแบบแจกนะ แจก แจก แจกตัวไม่จำเป็น ตัวไรประโยชน์ โบลอสมันก็ไรประโยชน์เหมือนกันแหละ <laughs> ได้มาหนึ่งเศษแล้วก็กดข้ามไปเลย จะได้อีกเศษหรือเปล่าไม่ได้นะ เสียใจอะเนี่ย เอ้ เดี๋ยววันนี้ไปลงป่องม่วงเนี่ยทุกคน วินี่ที่ยับดาว ปึ๊บห้านไป ไม่รอเลทอ่ะเนี่ยเรา ไม่รอเลทเลยนะเรา นี่หนึ่งอัน โอเคอยู่ ไม่คีย์แล้ว รอบแรกไม่ได้ ไป เราไปลง พี วี พี กันดีกว่าครับ หรือวัคซีนแหมเราได้เปิดก่อนนะ ได้โซนิกกันมาแล้วก็น่าจะเราต้องเอาไว้ข้างหลังนะเอ้ยกดผิดนะฮะเดี๋ยว เราต้องเอาโซนิกไว้ตรงนี้ เอาตรงกลางเลยตรงกลางเดี๋ยวมันชอบมีคนเอาพวกนกพวกด้วงไอ้ไอ้พวกไอ้อะไรวะ พวกนกพวกวักไอ้ชื่ออะไรซอมบี้แมนเนี่ย เอาไว้ตรงนั้นอะแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ด้วยกัน ไปครับลุยอันดับหกสิบเอ็ด อันดับหกสิบเอ็ดมีตัวแล้วมามีโจซีวัคซีนเหมือนกันครับ แต่เรามีคอปูบอมนะฮะเราเปิดก่อนไปใส่วัคซีนของเขาไปเลยครับลงไปคุยกับลากม่วงเลยนะเอาวัคซีนของเราฟาดฟาดไปหมดทั้งทีเปล่าเหลือจีนอนแล้วก็ตายเรียบร้อยครับ เราลงรางวัลไป อันดับที่สามสิบสามมีตัวอะไรบ้างครับปู่บอมมีเมรูซ่าไป เมรูซ่าเราไม่หวั่นนะครับเขาติดเขาสตันเรามาแต่เขาจะไหวพอหรือเปล่าอะไร เรียบร้อยครับวัคซีนเราได้เปิดก่อนนะหายทั้งทีมเปล่าเดี๋ยวเขาปีเป็นโรคบุบๆนะ แล้ว จี ซี เอ โซนิกเราฝังสี่เงาไปใส่นะ เราฟาดไม่เข้าเลยครับ ระเบิดแตกครับแล้วเมรูซ่าออกมาแล้ว พิษปุ๊บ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 อืมสตันโอ้โหสตันถึกตัวซะด้วยไง โอ้โห
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ชนะไปครับผม มาอันดับที่สิบเก้าครับโอ้โหบิโกกาโร่โกเคสึ มาครับกากาโร่จะเคาะไอ้โร่โร่บูบอมเข้าหรือเปล่า แล้วกาโร่เขาได้เปิดก่อนนะ เดี๋ยวจะจัดจริงกาโร่เคาะปู่บอมไม่เข้านะครับแต่ติดกระดูกหักสีทองอยู่นะแล้วฝังสีเงาใส่โกเคสึของฝั่งเขาครับ มาแล้ววัคซีนแมนฟาดแล้วปึก ระเบิดแตกรัวๆครับ ระเบิดปืนจากกลไปหนึ่งหมื่นแปดพัน damage นะครับเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยทั้งคู่แล้วมันก็เลย ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ฟินิกแมน โซนิกเหินวิหาใส่ จีนอสครับยิงมาหนึ่งหมื่นเอ้ยเศษหนึ่งแสนสามหมื่น damage ยิงเข้าได้ไง แล้วจะเป็นอ๋อกระดูกกระดูกหักสีทองอ๋อ แล้วกาโร่ของเขามาครับ ปึ๊บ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 อันนี้เข้าแล้วครับตุ้มสามสามหมื่น damage นะ มาครับโซนิกฝังสีเงาใส่กาโร่ไปลงไปคุยกับรากมะม่วงนะครับวัคซีนแมนมาครับ ฉวักอืมอืม ระเบิดเรียบร้อยขึ้นอันดับสิบเก้า มาครับอันดับที่หกโอ้โห ไปรุดกันเลย เฮ้ยจะไหวมั้ง โอ้โหได้เปิดก่อนทั้งทีม ไม่มีชื่อขึ้นหรอ
次は頭取ってあげる。
เออเรียบร้อย ปู่บอมลงไปคุยกับร่างม่วง แล้วเขาได้เปิดก่อนทั้งทีมเลยไงครับ เนี่ยยัดสองของความเร็วทั้งทีมนะดูทรงแล้วเนี่ย ฝังสีเงาใส่ยุงครับ โอ้โห ติดโล่ปู่บอมนะ มาครับ วัคซีนแหมนปาดไม่เข้าเลยนะ โอ้โห เจอกดพลพลังเยอะกว่าก็ ตึง อุ้ย ระเบิด อันนี้นะ ระเบิดตัวจากกดไปครับ ตูม ยิงไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น damage กาโร่เขาเคาะกลับมา แล้วทำไมส่วนเอ ส่วนอีกเราเลือดเหลือแค่นั้นนะ ไอ้ฟังไอ้เพิ่มอ๋อ ระเบิดจากไอ้ที่ใช่ไหมโจซี ส่วนอีกเราก็ กดข้ามไป ชนะปะ แพ้นะ เราต้องไปปรับเปลี่ยน ของนะครับ เพราะว่าเขาไวกว่ามากๆ ไปอันดับที่เจ็ดก่อนดีกว่า อ่า อันนี้เราได้เปิดด้วยนั้นเขาแบบเปิดไวกว่านะ ก็เลยตามไม่ทัน อ้าว แล้วโซนิกเราไปฝังสีเงาใส่ อืม ฟาดไประเบิดแปะ เรียบร้อย ระเบิดปืนจากกลจากจีนอสของเราไปครับ ตุ้ม ยิงไม่เข้านะครับ เพราะว่าติดโลบูบอมนะ กดข้ามมาเลยฮะ โอเค ขึ้นอันดับเจ็ดแล้ว อันดับสามนี่มีตัวอะไรบ้าง วัคซีน โอ้โห ก็พอๆกับเราเลยครับ อันดับสี่ล่ะ มีฟุนะ อันนี้คนไทยไหมเนี่ย ไทยแลนด์นะครับ คนไทยนะ กาแล็กซี่ เราจะไม่ตีคนไทย เราจะไปตีคนจีน จีน ไป ขึ้นดับหรือเปล่า ไม่มีชื่อขึ้นแสดงว่าแพ้ ร้อยฮะ อะตอมิกฟาดฟันมา ไม่รู้ว่าคนนี้เขาจะเอาอะตอมิกแทน ไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้ อะไรวะ แทนไอ้แฟลชประกายแสงนะ ไม่รู้เขาจะมาแทนหรือเปล่า อะไรมันเขียนภาษา จีนมาทำไมอ่ะ อ๋อ เชิญเข้าห้องวิจัยเหรอ กดให้หน่อยแล้วกัน ตอนนี้ไป ในเวลาเราลงด่านนี้นะครับ ปึ๊บ กดรับต้องกดอันนี้ด้วย กดบัฟนะ เพราะว่าเราจะมาเล่นในภายหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค บัฟโจมตีเหรอ มา ด่านสามร้อยหนึ่ง วัคซีนแมนมาละ เออเผาไม้จะเผา มันน่าจะเผาทะลุโล่ปูบอมนะครับ แปะ เผาทะลุโล่ปูบอมจริงด้วย ฟาดไปไม่ตายนะ เดี๋ยวจีนอสก็เก็บงาน เดี๋ยวถ้าฟาดไปตะกี้มันมีสนามพลัง น่าจะตายนะ มาด่านที่สองครับ พลังเราหนึ่งแสนสามหมื่น กดข้ามไป ชิวๆครับ วัคซีนแมนเก็บหมด อันนี้คริใช่ไหม ด่านที่สาม แปะไม่ก็โอ้โห ฟาด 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 อุ้ย ระเบิด แปะ อืม นี่ไง มันต้องได้อย่างนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาทุกคนไปก่อนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันวันที่เจ็ดนะครับผม บ๊ายบายจ้า